ค่ะวันนี้เราจะพาไปซื้อสกุชชี่กัน
มานี่
ทางนี้ทางนั้นเหรอ เราพาไปซื้อสกุชชี่
ไหนดูดิ
เดินไปนะคะ ตอนแรกจะขี่จักรยานไป นั่นนะคะ ร้าน20เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านไหนบ้าง
อืมปิดอ่ะ
พี่เหรอ
เออ
เหรอ นั่นนะคะร้าน20นั่นนะ
ปิดกี้
เดี๋ยวเราพาไปซื้อ กันนะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีตรงไหนบ้าง
เออ
โอเคพี่โฟร์พาเดี๋ยว หมดแล้วเหรอ นั่นนะคะเป็นสกุชชี่ นี่น่ารักอ่ะ พี่โฟร์ดูดิ
ไหนซื้อไหม
ซื้อ
อันไหน
เดี๋ยวเลือกก่อน โอ้โหมีแต่อัน
เอาแบบไหน
เดี๋ยวที่เลือก
นี่ไงที่กิ๊บบอกทำ